เรื่องนี้ไปดูสาเหตุการหย่าที่ใครก็คาดไม่ถึง
สวัสดีครับผมนายธงชัยบุตรวงศ์ปลัดอำเภอ ลาดหลุมแก้วแม่ยายกับลูกเขยขึ้นมาบนอำเภอ
คุณปลัดอำเภอทำงานอยู่ ป้าคนนี้พาลูกเขยกับลูกสาวขึ้นมา มาทำไม
คุณประหลัดอย่าเลยอย่าเลย
อะไรป้าอย่าอะไรป้า
อย่าไอ้ชั่วเนี่ย
แล้วมันยังไงล่ะครับป้า
มันชั่วช้าเร็วทราม
เอายังไง
ช่วยยังไงอะป้า
มันขโมยของฉันมันน่ะเป็นลูกเขยฉันมันขโมยของในบ้านต่อไปมันจะสั่งสอนลูกหลานยังไงไม่ชั่วกันทั้งตระกูลแล้ว
โห เอา เออแหมก็มีเหตุผลนะคุณยายคนที่ขโมยเนี่ยมันไม่น่าเลี้ยงหรอกครับลูกหลานเราเนี่ยจะพลอยชั่วตามมันไปด้วย
แล้วเขาขโมยเยอะไหม
เยอะสิไม่เยอะฉันจะมาแล้ว
เอ้าคุณไปขโมยอะไรใครเขามา เนี่ย
อ๋อกล้วยทั้งหวี
เฮ้ย กล้วยเนี่ยนะ
เฮ้ยกล้วยกล้วยหวีเดียวเนี่ยนะขโมยกล้วยหวีเดียวเนี่ยนะถึงกับจะให้เลิกกันถึงกับชั่วช้าเร็วซามเชียวเกินไปเปล่าป้า
ใช่ฉันน่ะขายกล้วยแขกกล้วยแขกเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของฉันมันบังอาจมาขโมยวัตถุดิบธุรกิจของฉันจะเอามันไว้ได้ยังไง
โอ้โห สับสูง
ชั่วไอ้เล่
แต่เขาขโมยแค่กล้วยแค่หวีเดียวเนี่ยนะ
ตั้งหวีหนึ่งไม่ใช่แค่หวีหนึ่ง
เอาไม่ยอมด้วยเอา
ยังไงล่ะครับป้า
อย่า
หย่ากับใครล่ะป้า
อย่ากับลูกสาวฉัน
ตกลงป้าจะให้ลูกเขยป้าหย่ากับลูกสาวป้าสาเหตุเพราะขโมยกล้วยแค่หวีหนึ่ง
เออ เว้ย ตั้งหวีหนึ่งไม่ใช่แค่หวีหนึ่ง
ครับ
อ้าวไม่ยอมซะด้วยเอานะอย่างน้อยก็มีส่วนดีลูกเขยอยากขโมยไปซะหวีหนึ่งป้าจะได้ไม่ต้องหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาไง
ลูกเขยเข้ามาขโมยกล้วยแม่ยายหนึ่งหวีแม่ยายคนนี้ก็เป็นคนนิสัยขี้งกครับปลัดอำเภอไกลเกลี่ยให้นะครับ
เรื่องนี้ถึงจะมีกล้วยแต่ก็ไม่กล้วยเลยจริงไหมคุณลูกเขย
ขอขอบคุณคุณธงชัยบุตรวงศ์ปลัดอำเภอที่ว่าการอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องลูกเขยขโมยกล้วย